สวัสดีมนุษย์เบสนะฮะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอของซาต้าอีกครั้งนะครับ วันนี้เนี่ยซาต้าอยากจะมาพูดเรื่องของเกม FPS นะฮะ แล้วก็ที่มาที่ไปว่าทำไมเนี่ยซาต้าถึงกลายมาเป็นคนที่ไม่ชอบเกมแนวนี้ และอะไรเนี่ยมันคือจุดเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ซาต้าเนี่ยเกิดความสนใจมาลองเกมแนวนี้ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผม ตอนเด็กๆเนี่ยนะฮะครอบครัวซาต้าเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างจะเคร่งครัดนะครับผมในเรื่องของการคัดเนื้อหาเกม แล้วก็มีเดียที่ตัวซาต้าเนี่ยสามารถที่จะดูได้นะฮะส่วนมากแล้วเนี่ยเกมแล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่ซาต้าจะได้เล่นแล้วก็ได้รู้จักนะครับผมจะออกไปในแนวทางที่มันเขาเรียกว่ามีไว้สำหรับสอนผู้เล่นหรือไปทางการเรียนมากกว่านะครับผมแบบว่าเอ่อแบบพวก A Land Before Time Math Adventure นะครับหรือว่าเกมตีน้อย หรือว่าเกมบำรุงสมองเกม Pop Cap หลายๆอันเนี่ยนะฮะ Userbase เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับซาต้าตั้งแต่เด็กๆมานะฮะไอ้พวกเกมที่ซาต้ารู้จักเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยมันต้องเรียกว่าเล่นไปแล้วต้องได้ประโยชน์อะไรบางอย่างเฉยๆมันจะไม่ใช่การเล่นเกมเพื่อสำหรับการพักผ่อนหรือว่าความสนุกสนานอย่างเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นการเล่นเฉยๆเนี่ยเอ่อจะเป็นสิ่งที่ซาต้าไม่ค่อยทำเท่าไหร่นะฮะถึงแม้ว่าตอนซาต้าไปอยู่เมืองนอกแล้วเนี่ยซาต้าก็ยังหาเกมเลขมาเล่นเลยนะฮะ Userbase เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ซาต้าไม่ค่อยจะรู้จักเกมมากเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าก็มีข้อยกเว้นอยู่บ้างไม่กี่อย่างนะครับผมก็คือเวลาที่ซาต้ามีเพื่อนมาชวนเล่นหรือว่าได้รู้จักคนที่เล่นเกมนั่นเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ยด้วยเหตุผลข้างต้นนี่นะฮะ Userbase ไอ้พวกเกมยิงปืนเนี่ยมันเลยเป็นสิ่งที่ซาต้ามีมุมมองติดลบมาตลอดนะครับผมเพราะว่าทางบ้านเนี่ยมองว่าเกมยิงกันน่ะมันคือการยิงกันแบบไร้สาระมันไม่มีเนื้อหามันไม่มีประโยชน์แล้วมันก็ไม่มีอะไรที่จะสามารถสอนผู้เล่นได้นะฮะมีแต่การฆ่ากันแล้วก็ยิงกันอย่างเดียวเลยทำให้ซาต้าเนี่ยแล้วก็จากมุมมองที่ได้จากทางบ้านเนี่ยมองว่าเกม FPS เนี่ยเป็นสิ่งที่โดยพื้นฐานแล้วไร้สาระสิ้นดีครับอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ซาต้าเกิดมุมมองนี้นะฮะก็เป็นเพราะว่าที่บ้านซาต้านะครับผมมันเป็นโรงเรียนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่สอนหนังสือในบ้านเนี่ยนะฮะเวลามีเด็กมาเรียนกันเนี่ยส่วนมากแล้วเด็กที่มาเรียนที่บ้านซาต้าเนี่ยจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างมีปัญหานะฮะหรือว่าเป็นเด็กที่เรียกว่าโรงเรียนหรือหลายๆที่บอกว่าไปต่อไม่ได้แล้วเด็กคนนี้ไม่สามารถจะเรียนต่อได้หรือไปต่อได้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นส่วนมากเนี่ยเป็นเพราะว่าเด็กเนี่ยขาดการ support หรือว่าตัวเด็กเองเนี่ยอยู่ในสภาวะที่เอ่อไม่มีที่พึ่งทางใจอะครับก็เลยต้องไปพึ่งเกมทีเนี้ยพอไปพึ่งเกมปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องไปหาร้านเกมแล้วสมัยก่อนร้านเกมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเป็นที่ hang out ของเด็กหลายๆคนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้ซาต้ามองว่าเอ่อคนที่เข้าร้านเกมเนี่ยคือคนที่มีอนาคตนะ Userbase นะมันทำให้มันทำให้ซาต้าเกิดอคติในใจเกี่ยวกับร้านเกมมากเลยเรียกว่าเวลาซาต้าเห็นร้านเกมนี่คือแบบแล้วก็จะมองด้วยแบบสายตาแบบเล่ๆแบบ ร้านเกมเนี่ยแม่งแหล่งมอมเมาประชาชนจังวะอะไรประมาณนี้นะฮะ Userbase เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเกมสมัยนั้นเนี่ยเวลาคนเขาเข้าร้านเกมเขาจะเล่นกันพวกเป็น ซี เอส จี โอ หรือ Point Blank หรือว่าเกมพวกยิงปืนทั้งหลายเนี่ยฮะเลยทำให้ซาต้าเกิดการ correlate สองอย่างนี้ในหัวว่าการเล่นเกมก็คือคุณต้องไปกกอยู่ในร้านเกมแล้วเด็กร้านเกมก็จะเป็นเด็กไม่ดีเด็กดื้อเด็กที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่เด็กที่สร้างปัญหาอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นเกมยิงปืนก็คือสร้างปัญหานะฮะในมุมมองของซาต้าในสมัยนั้น แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะฮะในยุคนั้นเนี่ยด้วยความที่มุมมองซาต้าเป็นแบบนี้เนี่ยเกมส่วนมากที่ซาต้าเล่นนะฮะก็คือปังย่า Tales Runner หรือไม่ก็เป็นพวก เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่เป็น Free to Play เยอะแยะมากมายที่มันมีสมัยนั้นนะครับเพราะว่าเกมพวกนี้มันมี text เยอะแล้วก็มีอะไรให้อ่านตลอดแล้วก็เอ่อมันทำให้เราเหมือนกับว่ามีเป้าหมายในการเล่นตลอดเวลานะครับผมไม่ใช่แค่เอ่อยิงกันเปี้ยงป้างอย่างเดียวนะฮะ อันนี้แหละก็คือเป็นเหตุผลที่ซาต้ามีอคติกับเกม FPS ตั้งแต่ตอนต้นนะฮะทีนี้นะฮะพอซาต้าโตขึ้นมามากขึ้นเนี่ยแล้วก็เริ่มสามารถที่จะเลือกเกมแล้วก็เล่นเกมเองได้นะฮะซาต้าก็ได้เครื่องเกมบอยแล้วก็เครื่อง เอส พี พี เอส พี เป็นหลักนะครับผมซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันเล่นเกม FPS ไม่ได้มันจะหนักไปพวกทางเกม อาร์ พี จี เกม platformer หรือว่าพวก Metroidvania มากกว่าพวก Action Shooter เพราะว่าไอตัว พี เอส พี เนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยไอ control มันไม่สามารถที่จะดีพอในการเล่นเกม shooter นะฮะและซาต้าก็ไม่ได้สนใจเกม shooter ด้วยนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับซาต้าแล้วเนี่ยเกมที่ซาต้าเล่นก็จะเป็นพวกเกม Action Adventure ที่เน้นสำรวจวิ่งตาม quest แล้วก็ที่สำคัญคือมีทิศทางที่ชัดเจนมากนะฮะมันก็เลยบีบ perspective ของซาต้าในการที่จะเล่นเกมให้มันแคบลงไปอีกเพราะว่าซาต้ามองว่าเนี่ยดูดิเนี่ยเทียบกับไอ้พวกเกมยิงกันแบบโอ้ Call of Duty หรือ Halo อะไรพวกเนี้ยมันไม่เห็นจะมีแก่นสารหรือเนื้อหาสาระอะไรเลยนี่หว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้ซาต้ายิ่งไม่สนใจแล้วก็ยิ่งไม่ได้มองเกมแนวนี้ต่อไปอีกหลายปีเลยนะครับผมจนซาต้าเข้ามหาลัยนี่แหละถึงเป็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นการ expose ซาต้าเข้าไปสู่เกม FPS อย่างแท้จริงนะครับ อย่างที่ทุกคนฟังไปใน chapter ที่แล้วนะฮะซาต้าเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เล่นเกมมากเท่าไหร่นะครับผมในช่วงก่อนที่ซาต้าจะเข้ามหาลัยเนี่ยอย่างมากก็คือเป็นพวกเกม สิบแปดบวกหรือเกมเอโลเกะยาโออินะครับเพราะว่าตัวซาต้าเองเนี่ยเอ่อไปโผล่ในสังคมที่ค่อนข้าง shady พอสมควรเนาะคือมันคือสภาวะที่เอาเด็กประมาณอายุประมาณสิบเอ็ดขวบไปวิ่งอยู่บนอินเทอร์เน็ตอะแล้วอยู่บนเน็ตมาเป็นเวลาเกือบเท่าไหร่นะตั้งแต่สิบเอ็ดขวบไปจนถึง เอ่อประมาณสิบหกขวบ Userbase ซาต้านี่คือแบบเติบโตมากับสังคมอินเทอร์เน็ตเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยซาต้าเลยเอ่อถูกหล่อหลอมมาโดยเกมยาโออิแล้วก็เกมเอโลเกะนะฮะเลยทำให้ซาต้าเนี่ยไม่ค่อยรู้จักเรื่องของเกมพวกนู้นพวกนี้มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันแบบ common sense ของเราอ่ะมันโดนโมไปโดยสื่อที่เราเสพในยุคสมัยนั้นนะฮะ Userbase เลยทำให้ซาต้าแม่งชอบเล่นมุกดุ้นไงเพราะว่าเติบเติบโตมาแต่กับยาโออิอย่างเดียวนะฮะ Userbase แล้วก็การที่ซาต้าแบบไปสุงสิงใน community เอ็ม โอ อาร์ พี จี Free to Play หลายเกมอ่ะซึ่งมันก็มีเอ่อแขนงความแปลกของมันอยู่นะฮะ ซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยนอกเหนือจากนี้นะฮะก็จะเป็นเกมบนเครื่อง พี เอส พี ที่ซาต้าเล่นนั่นเองนะฮะไม่ค่อยได้เล่นเกมโทรศัพท์หรืออะไรมากมาย เพราะว่าตัวซาต้าเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าสังคมมากเท่าไหร่นะครับผมในการเป็นอยู่ของซาต้านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับซาต้าแล้วเนี่ยคือเรียกว่า ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ยุ่งกับใครมากเท่าไหร่เล่นเกมเงียบๆนะฮะแต่พอซาต้าเข้าไปสู่มหาลัยเนี่ยแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเลยนะครับเพราะว่าซาต้ามีเพื่อนเพิ่มมากขึ้น แบบเยอะมากเลยแบบที่ซาต้าไม่เคยมีมาก่อนในชีวิตเลยนะฮะบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนิทอะไรกับซาต้าเลยนะครับผมแต่ว่าทุกคนเนี่ยยังใกล้ชิดกันมากพอที่จะชวนกันเล่นเกมปกติ พอเราจบคลาสหรือบางครั้งเนี่ยระหว่างที่อาจารย์กำลังสอนอยู่เนี่ยก็แอบเล่นเกมกันกลางคลาสเลยนะฮะมันเลยทำให้ซาต้าได้รู้จักกับ Dota สอง นะครับผมแล้วก็ลามไป ซี เอส จี โอ แล้วก็ไปจบที่ Titanfall และก็ Overwatch เนี่ยเป็นเกมสุดท้ายที่ซาต้าได้เล่นร่วมกับคนในมหาลัยของซาต้านะฮะ ช่วงเวลาที่ซาต้าได้อยู่กับเพื่อนในมหาลัยเนี่ยแหละนะฮะคือสิ่งที่ทำให้ซาต้ารู้ว่าเกม shooter จริงๆเนี่ยมันสนุกเพราะว่ามันเป็นเกมที่เอาไว้เล่นกับเพื่อนนะฮะไอ้พวกเกมที่มันเป็นเกม pure shooter เนี่ยมันไม่มี character มันไม่มี character progression นะครับผมแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันปลดให้หมดเลยตั้งแต่เราเริ่มเกมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในตัวละครของ Dota ทู ที่เริ่มมาก็ไม่ต้องซื้ออะไรเลยเล่นได้ทุกตัวนะครับผมมันทำให้มันเหมาะสำหรับการคนชวนคนมาเล่นด้วยกันหลายๆคนนะฮะหรือแบบอย่างใน Team Fortress อย่างเงี้ยที่ซาต้าเล่นเป็น Demo Man เนี่ยก็ทำให้เขาเรียกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องคิดมากนะครับเปิดเกมมาดาวน์โหลดมาแล้วก็สามารถเล่นร่วมกันได้ทั้งห้องเลยนะฮะ ถึงแม้ว่าซาต้าจะเล่นห่วยขนาดไหนเนี่ยแต่ว่าหัวใจของเกมแนวนี้เนี่ยมันคือการที่เราแบบ ride or die with your bros นะฮะคือแบบเฮ้ยเรานี่วันนี้เราจะถ้าเราไม่รอดเราจะตายด้วยกันอะไรประมาณนี้นะฮะ Userbase อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนในมอก็เลยสนิทกันมากนะครับผมเพราะว่าพวกเราเนี่ยได้เล่นเกมแบบนี้ด้วยกันค่อนข้างบ่อยมากนะผมในช่วงต้นมหาลัยนะฮะซึ่งต่อให้เราไม่กล้าขนาดไหนก็ตามเนี่ยแต่พอเราเข้าไปโลกของเกมแล้วนะฮะคือคือต่อให้เราในชีวิตจริงเนี่ยเราจะเป็นคนที่แบบเออไม่ชอบยุ่งกับใครหรือว่าเงียบขนาดไหนก็ตาม พอเราเข้าไปในเกมแล้วเนี่ยมันคือ the great equalizer นะฮะมันเหลือเพียงแค่ skill มันเลยทำให้คนเราเนี่ยสามารถสื่อสารกันได้ด้วย gameplay อย่างเดียวนั่นเองนะฮะ เลยมันเลยแบบการที่เราไปเล่นเกม พี วี พี เนี่ยมันเลยทำให้คนในที่มันแบบเงียบๆในห้องเนี่ยได้ฉายาที่ทำให้คนรู้จักกันได้ในทั้งคณะเลยนะฮะ Userbase คือถึงแม้ว่าดูภายนอกจะไม่รู้อะไร แต่ว่าชายคนนี้นี่คือแบบมี lore มหาศาลนะฮะ เพื่อนแม่งตั้ง lore ตั้งประวัติศาสตร์ให้ Everything Jingle Bell มากนะฮะทำให้เรียกว่าจาก nobody ก็กลายเป็น somebody ได้ เพราะว่าได้เล่นเกม พี วี พี ร่วมกันกับเพื่อนเนี่ยแหละครับ ไอ้ความรู้สึกที่ว่า nobody สามารถกลายเป็น somebody ได้เนี่ย มันเป็นที่มานะครับผม แล้วก็ที่ไปของการที่ซาต้าเนี่ย เริ่มต้นการเล่นเกม พี วี พี มากขึ้นในชีวิตนะครับผม แล้วก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ซาต้าเข้าไปอยู่กับ Final สิบสี่ ได้ ก็คือช่วงที่ซาต้าอยู่ในมหาลัยเนี่ยแหละ แต่หลักๆแล้วนะฮะ ช่วงนั้นเนี่ยก็ที่เล่นกับเพื่อนเนี่ยก็จะเป็น Overwatch นะครับผมที่เล่นเยอะสุด เพราะว่าตัวซาต้าเองเนี่ยยังไม่ค่อยไม่ค่อยชอบพวก Pure Shooter มากเท่าไหร่นะฮะหรือแบบไอ้พวก Apex หรือ Apex หรือว่า Valorant เนี่ย พวกเกมพวกนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่เน้นไปทาง gunplay มันไม่ได้เน้นไปที่ตัว character นะฮะ มันเลยทำให้ซาต้าที่เล็งไม่ค่อยเก่งเนี่ย รู้สึกเหมือนกับว่าเข้าไปดวลปืนกับเขาแล้วมันสู้ไม่ได้นะฮะ ก็เลยทำให้ซาต้ายังคงไม่ชอบเกม FPS ยาวมาจนถึงปัจจุบันจากจุดๆนั้นนั่นเองนะครับ หลังจากที่ซาต้าโตขึ้นมานะครับผมนะฮะ แล้วก็ได้มาเป็น VTuber แล้วเนี่ย ซาต้าก็ได้เริ่มนะครับผมพยายามที่จะลองเปลี่ยนสไตล์แล้วก็ลองเล่นเกมที่ซาต้าไม่เคยเล่นมาก่อนนะผม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยซาต้ามีเกม FPS เกมแรกของซาต้าชื่อว่า Drunken Robot Pornography นะครับผม ซึ่งซาต้าก็ได้เข้าใจว่าเออเนอะเอ่อมุมมองของซาต้าเนี่ยสำหรับเกม FPS เนี่ยมันเป็นอะไรที่ bias มาก และตัวซาต้าเองเนี่ยก็ยังไม่ยอมเปิดใจให้กับเกมแนวนี้นะฮะ ซึ่งเกมเองเนี่ยมันไม่ผิดเว้ย Userbase เพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะมิโกะแล้วนะฮะซาต้าก็เลยตั้งใจว่าซาต้าเนี่ยจะไม่สามารถปล่อยให้ตัวเองมีอคติแบบนี้ไม่ได้นะฮะ คือจะปล่อยให้ตัวเองมีอคติแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลย มันไม่เป็นธรรมต่อตัวเกม แล้วก็ไม่เป็นธรรมต่อคนที่เล่นเกมตระกูลนี้ด้วยนะฮะ ก็เลยทำให้ซาต้าเนี่ยตัดสินใจที่จะกลับลำแล้วก็สวนธรรมชาติแล้วก็วิสัยตัวเองเนี่ยเพื่อเข้าไปศึกษาแล้วก็มองเกมยิงปืนใหม่อีกครั้งนะฮะ ซึ่งแน่นอนนะฮะ การที่ซาต้าไม่เข้าใจคำว่า FPS เนี่ย แล้วก็การที่ซาต้าอยู่คนละขั้วของตระกูลเกมพวกนี้เนี่ย มันทำให้ซาต้าขาดแคลน common sense ของผู้เล่น FPS อย่างรุนแรงเลยนะฮะ ยกตัวอย่างนะฮะ อย่างในมุมมองของคนที่เล่นเกม strategy เนี่ย คือการเล่นเกม strategy มันคือการเดินตามตัวเลขนะฮะ Userbase ถ้าเราเข้าใจ mechanic เนี่ย เราสามารถหาวิธี optimize ที่ดีออกมาได้เสมอนะครับผม ซึ่งอะไรก็ตามเนี่ยที่ skill ของเรามันแก้ไม่พอเนี่ย เราสามารถที่จะหา stat มาแก้ได้เสมอนะฮะ ซึ่งมันคนละเรื่องกับตัวเกม FPS เลยนะฮะ เกม FPS เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ moment to moment execution นะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะทำเนี่ย เราต้อง execute เอง มันไม่ใช่ว่ากดปุ่มเดียวแล้วมันจบ ไม่ใช่ว่ากดไปแล้วเนี่ย เราจะได้สิ่งที่เราต้องการออกมาเลยนะครับผมไม่เหมือนกับเกม strategy ที่พอเรารู้ว่าเราจะทำอะไรเนี่ย เราแค่ต้องตัดสินใจ แล้วมันก็จะออกมาให้เรานะฮะ ในเกม FPS เนี่ย จริงๆ แล้วนะฮะในมุมมองของซาต้านะครับผม เรื่องปืนกับเรื่อง loadout เนี่ยมันเป็นเรื่องรองทั้งหมดเลย เรื่องหลักจริงๆ เนี่ยมันคือตัวผู้เล่นนะครับผม เพราะว่าไม่ว่าเราจะศึกษา stat ปืนหรือว่า stat ของ Equipment หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ มันส่งผลจริงๆ เนี่ยคือตอนที่มันเริ่มยิงกันแล้วนะฮะ แต่ถ้าสมมุติว่า skill ที่เราจะมีตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับผม เราแค่คิดว่าเออเอาปืนหันไปหาชาวบ้านแล้วกดยิงแล้วมันก็จะจบเลยอย่างเงี้ย มันก็เรียกว่ายังคงอยู่ใน mindset ของผู้เล่น strategy อยู่นะฮะ Userbase เขาเรียกว่าต่อให้ปืนอ่ะมันกากขนาดไหน แต่ถ้าเกิดผู้เล่นมันมี skill อ่ะ มันก็ยังสามารถที่จะเอาชนะ skill ตรงนี้ได้เอาสามารถเอาชนะตัวเลขได้นั่นเองนะฮะ นั่นก็คือจุดเด่นของเกม FPS อันนี้แหละ Userbase พอซาต้าเกิดความเข้าใจในส่วนตรงนี้ขึ้นมานะฮะซาต้าก็สามารถที่จะเริ่ม skill transfer ของตัวเองได้แล้วนั่นเองนะฮะ ทีนี้นะฮะ เมื่อเราคุยกันไปแล้วว่า เอ๊ะทำไมซาต้าถึงหันมาเล่นเกม FPS นะฮะ ทีนี้เรามาดูกันนะ Userbase ว่าซาต้าเห็นประโยชน์อะไรในเกม FPS ด้วยนั่นเองนะฮะ คืออย่างนี้หลักๆแล้วเนี่ยจากที่ซาต้าได้ลองเล่นเกม FPS มานะฮะ เกม FPS เนี่ยมันอยู่และตายบนความสามารถในการตัดสินใจชั่วขณะนะฮะ Userbase ซึ่งซาต้าเนี่ยที่อยู่ในป่ามานานมากเนี่ยนะฮะ ก็มี skill นี้ที่ค่อนข้างแน่นอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่ามันก็ยังคงเป็นมุมของผู้เล่น strategy อยู่ดีนั่นเองนะฮะ ไม่ใช่ผู้เล่น ไม่ใช่มุมของผู้เล่นที่เล่นเกม FPS นะฮะ คือไอ้ skill ที่ซาต้ามีอยู่แล้วเนี่ย มันไม่ไวพอที่จะสามารถ react ได้นะฮะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราต้อง anticipate อะไร เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราเล่นเกม FPS เนี่ย มันทำให้เรามีสติมากขึ้นนะครับผม แล้วเราสามารถเอาไอ้สติตัวเนี้ยที่เราเขาเรียกว่าเข้าไปต้องฟังเสียงตัวละครว่าเดินมาจากทางไหนกระสุนมาจากทางไหนอะไรก็ตามพวกนี้นะฮะ ไอ้สติตรงนี้เนี่ยมันสามารถเอามาใช้ในชีวิตจริงได้ด้วยนะครับ เพราะว่าในเกมยิงพวกนี้เนี่ยถ้าเราเดินผิดแค่นิดเดียวนะครับผมก็คือตาย อ่า ซึ่ง mindset แบบนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เหมาะกับการเอามาใช้ในชีวิตจริงนะครับผมมันลดความประมาทได้มันทำให้เรามี awareness กับสิ่งรอบๆตัวเรามากขึ้นนะครับผม แล้วก็ทำให้เราสามารถจัดการกับชีวิตนอกเกมได้ด้วย เพราะมันทำให้เราเขาเรียกว่าระมัดระวังตัวเองมากขึ้นอยู่ตลอดเวลา และอีกอย่างหนึ่งนะฮะ Userbase เกม strategy เกมส่วนมากนี้เนี่ย เวลามีอะไรก็ตามมันตายนะฮะ มันจะไม่ใช่ตัวผู้เล่นที่ตายเอง อ่า มันจะเป็นตัวที่เราเล่นหรือว่าตัวที่เรากำลังสั่งแบบกว้างๆมากกว่า อย่างเช่นว่าเราเป็น army อ่ะ เวลาเราเล่นเกม strategy มันคือการคุม army มันคือการคุมประเทศอ่ะ มันไม่ใช่อะไรที่มัน personal นั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราเข้ามาเล่นเกม FPS เนี่ย มันคือการก้าวออกมาจากโลก macro ไปสู่โลกไมโครนะฮะ และไอการที่เราไปใกล้ชิดกับตัวละครเนี่ย มันทำให้เรามีความรับผิดชอบในการเล่นมากขึ้น เพราะว่า การที่เราตายในเกมอ่ะมันไม่ใช่แค่ตัวเลขไง มันไม่ใช่แค่ statistic ไม่ใช่แค่ statistic อย่างเดียวนะฮะ Userbase มันทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าเราต้องมี self preservation มากขึ้น ก็คือการระวังตัวเองมากขึ้นนะฮะ เพราะว่าไอ้พวกเกม strategy เกมเนี่ย คือ Pyrrhic Victory เนี่ย เป็นสิ่งที่ปกติมากเลย คือถ้าผมฆ่าไม่ได้ ผมก็จะต้องเอาทุกคนให้มากที่สุดให้ลงไปกับผมให้ได้อะไรประมาณนี้นะฮะ คือตราบใดก็ตามที่เลือดมันยังไม่ไม่ไม่ถึงศูนย์น่ะ คือเราพร้อมที่จะเผาทุกอย่างทิ้งเพื่อให้เราได้ชัยชนะนะฮะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นความปกติในการเล่นเกม strategy คือมันเป็น expendable force แต่ว่าพอมันเป็นตัวเราเองอย่างเงี้ย เราก็จะต้องมีความระมัดระวังตัวเองมากขึ้นนะฮะ ซึ่งซาต้าคิดว่า skill นี้เนี่ยเป็น skill ที่ค่อนข้างสำคัญพอสมควรเลย เพราะมันทำให้เรานึกถึง mental state แล้วก็ให้เรานึกถึงว่าเราจะต้องวางตัวเองยังไงในสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง ซึ่ง skill เนี้ยมัน transfer ไปหาชีวิตจริงได้ด้วยนะฮะ และยิ่งในเกมพวกนี้เนี่ย choice ในการสื่อสารน่ะ คือเขาเรียกว่าพอ choice ในการเล่นน่ะ คือเรามีแค่เลือกปืนเนาะ เราแค่เลือกปืนได้อย่างเดียว หรือว่าเราแค่เลือกว่า map จะไป map ไหนอย่างเงี้ย แต่ว่าพอมัน choice มันน้อยอ่ะ มันก็ต้องมีการสื่อสารให้มาก ใช่ไหม เพราะฉะนั้นการที่เราจะเล่นเกม FPS ให้มันดีจริงๆเนี่ย มันเป็นการละลายพฤติกรรมที่ดีโคตรๆเลย เพราะว่ามันจะทำให้เราเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยตอบสนองต่อสภาวะตึงๆได้แบบไหน แล้วเราจะรู้ว่าเรา independent หรือว่า dependent เกินไปนะครับผม เมื่อเราดู play style ของตัวเองกับทีมของเรา เพราะว่ามันบังคับว่าเราต้องสื่อสารกับคนอื่น ถ้าเราสื่อสารไม่พอก็รู้ว่าเฮ้ย เดี๋ยวนะ เราอาจจะ independent เกินไป เราอาจจะพยายามทำให้เกมนี้เป็นเกมโซโล่เกินไปไหมอ่า หรือว่าบางทีเราอาจจะเรียกเพื่อนตลอดเวลาทั้งเกมเลยอย่างเงี้ย แปลว่าเฮ้ยบางทีเราเราอาจจะ dependent เกินไปหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราโดนบังคับว่าเราจะต้องสื่อสารกับเพื่อนกับทีมเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่งที่ทำให้เกม FPS เนี่ยเป็นอุปกรณ์ในการช่วย break the ice ได้อย่างดีนะฮะ ไอ้พวก skill พวกนี้เนี่ยเป็น skill ที่ควรมีนะครับผมแล้วก็เป็น skill ที่มีประโยชน์มหาศาลเลยนะครับผมถ้าเกิดเราเอาเกม FPS เนี่ยเป็นสนามฝึกเพื่อที่จะเอามาปรับปรุงตัวเองในโลกจริงด้วยนะครับ เอาละฮะ หลังจากที่พูดสรรพคุณไปแล้วคำถามต่อมาแล้วซาต้าล่ะตอนนี้เป็นยังไงกับเกมแล้วล่ะฮะ ตอนนี้เนี่ยซาต้าเข้าใจแล้วว่าการเล่นเกมแนวนี้เนี่ยมันต้อง up close and personal กับตัวเกม แล้วเราจะเอา mindset ของ third person shooter มาใช้ไม่ได้นะครับผม เราต้องยอมหย่อนตัวเองลงไปในเกมแล้วก็ทำ action ในเกมให้มันเหมือนกับระดับสติ แล้วก็ skill ที่เรามีในชีวิตจริงด้วยครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเข้าพอเราเข้าใจว่าเราจะต้องใส่ตัวเองลงไปในเกมเนี่ยมันทำให้เราเกิด skill transfer ได้นะฮะ ซึ่งซาต้าเนี่ยไปนั่งดูวิดีโอที่เขาฝึกทหารกันเลยในชีวิตจริงเลยว่าปกติแล้วเนี่ยเวลามันเกิด engagement เนี่ยเขาทำยังไงกันเขาหลบยังไงกัน คือพอเราพอเรามองว่าทุกจังหวะเนี่ยมันเป็น life or death มันอาจจะตายหรือมันจะรอดในทุกๆก้าวที่เราเดินนะฮะ มันทำให้เรามองเกมด้วยความจริงจังอีกแบบหนึ่งนะฮะ Userbase แล้วมันมองด้วยความละเอียด แล้ว มันก็ไม่ใช่ถึงขั้นที่ว่าเราต้องแบบไม่กล้า take risk เลยนะฮะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นบทเรียนที่ซาต้าได้จากการที่ซาต้าไปเล่น Smite นะฮะ แล้วก็ใน Smite เนี่ยเออซาต้าเล่นเป็น initiator เป็น warrior ที่มีสำหรับเปิด fight นั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตอนที่ซาต้าเล่นเกมพวกนั้นเนี่ยซาต้าก็เข้าใจว่าเออยิ่งเราอยู่ใน fight นานเนี่ยเราย่อมทำประโยชน์ได้มากกว่า การที่เราจะเข้าออกแล้วก็ไวอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องมีการมี risk assessment ว่าถ้าเราเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์ไหมหรือว่าเข้าไปเนี่ยเราแค่ตายเฉยๆ แล้วถ้าไปแล้วเราควรจะออกตอนไหนเราควรจะเข้าตอนไหน ซึ่งไอ้ skill จาก Smite ตรงนี้เนี่ยมันสามารถย้วยมา transfer ลงมาเข้าไปสู่ในโลกของเกม FPS ได้นะฮะ Userbase แล้วคือพอมันเทียบกับมุมมองที่ซาต้าได้มองในชีวิตจริงที่เอ่อไปดู military training วิดีโอพวกนี้เนี่ย มันทำให้ซาต้าซึมซับแล้วก็เขาเรียกว่าเกิด reflex ที่เฮ้ยเมื่อเราได้ยินเสียงยิงปืนแล้วเราควรจะทำอะไร เราควรจะหลบที่ไหน เราควรจะหาอะไรก่อนเป็นอย่างแรกนะฮะ มันมันเป็นการฝึก mindset แล้วก็ฝึกเอ่อเขาเรียกว่า step ที่เราจะต้องกระทำในสภาวะที่มันอันตรายนะฮะ Userbase อ่าทีนี้เนี่ยพอซาต้าเล่นเกมนี้ต่อไปนะฮะซาต้าก็เริ่มเรียนรู้แล้วก็เข้าใจว่า defensive option เนี่ยมันสำคัญจริงๆใน Userbase เราต้องมองว่า turn ของเราอ่ะมันเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นตอนไหนนะฮะเราอาจจะคิดว่าเกม FPS มันไม่มี turn อ่ะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มี turn เหมือนกันเหมือนกับเกมต่อสู้ที่ซาต้าไปฝึกฝนมานั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องดูว่า defensive option เราอยู่ตรงไหนหนึ่งที่ซาต้าพูดไปเมื่อกี้นะฮะเวลาเขามี engagement กันเนี่ยในในสงครามจริงๆเนี่ยเขาก็ดูก่อนว่าปกป้องตัวเองยังไงนะครับผม defensive อยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอซาต้าเอาไอ้ส่วนตรงเนี้ยมาผสมรวมกันแล้วก็เข้าใจว่าสิ่งที่เราควรจะฝึกก่อนคือ defensive option เนี่ยมันทำให้ซาต้าเข้าใจว่าเราควรจะทำตัวยังไงในเกมยิงปืนอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลายิงจริงๆเนี่ยมันยิงกันแป๊บเดียวแหละเออปืนมันเรื่องรองแต่ทำยังไงให้ตัวเองมี advantage ในสิ่งเรื่องใหญ่ และยิ่งอย่างซาต้าที่เป็นผู้เล่นยูกินะฮะ คนเล่นยูกิอย่างเราอ่ะ ไม่รอให้คนอื่นเขาได้เล่น turn ตัวเองหรอก Userbase เราต้องขัดใน turn เขานะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมเราจะต้องไปยืนตรงๆให้เขายิงด้วย ในเมื่อเราสามารถวางกับดัก เราสามารถหาวิธีขัดเขา เราสามารถขโมย turn ของเขามาเป็น turn ของเราได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแค่ต้องใส่ความชั่วของผู้เล่นยูกิลงไปอีกนิดนึงนะฮะ ก็ทำให้ซาต้าสามารถมองเกมนี้ในรูปแบบที่ว่ามันไม่ใช่เกมที่เราแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มายืนต่อยกันแบบตรงๆอ่ะ มันคือเกมที่เราต้องแบบมีชั้นเชิงมีเหลี่ยมนะ Userbase นะ ต้องเอาเกมกลคนเหลี่ยมมาใช้หน่อยหนึ่งนะฮะ Userbase ไอ้ทั้งหมดตรงนี้แหละนะฮะก็คือสิ่งที่ซาต้าได้ศึกษามานั่นเองนะครับสรุปแล้วก็คือทั้งๆที่ซาต้ามี bias อย่างหนักหน่วงกับเกม FPS มาตั้งแต่เด็กๆเนี่ย แต่ว่าพอเราเข้าใจว่า opinion ของเราเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่มันเกิดมาจากตัวเราเอง มันเป็นสิ่งที่มันหล่อหลอมมาจากครอบครัวหล่อหลอมมาจาก environment เนี่ย มันทำให้เราเข้าใจว่า การที่เรามองแบบเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมและเป็นสิ่งที่เราควรจะแก้ เพื่อที่เราจะสามารถ enjoy ชีวิตแล้วก็เข้าใจคนอื่นได้มากขึ้นนะฮะ เพราะว่าพอเราเอาสิ่งที่มันมองมาจากคนอื่นแล้วมาใส่ในตัวเองเงี้ย แล้วเราก็เอาผลที่เรามองจากไกลๆเนี่ยไป support ความเห็นข้างๆคูๆของเราเองเนี่ยสตาร์คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ใจร้ายเกินไปในโลกใบนี้นะฮะ Userbase เออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสตาร์มองว่าการเปลี่ยนแปลงมุมมองของตรงนี้ของซาต้าเนี่ยสำเร็จในเป้าหมายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ทีนี้ต่อมาเนี่ยไอ้พวก common sense ที่เราคิดว่ามันไกลตัวจากเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันใกล้กว่าที่เราคิดอ่าเพราะซาต้ามองว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ common sense ในการเล่นเกมนู้นเกม FPS เนี่ยมันคงจะต่างกันมากเพราะว่า ถ้าเราคิดอะเกมไพ่กับเกมปืนอะมันมันคนละขั้วกันเลยถูกไหมแต่ถ้าเรามามองดูจริงๆแล้วอะเราเรามาทำความเข้าใจกับมันจริงๆอะเราจะเห็นได้เลยว่ามัน transfer skill ได้หมดทุกอันเลย แค่ว่าเราต้องเปลี่ยน frame ในมุมมองในความคิดของเรานิดหน่อย เราก็สามารถใช้ skill ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย เอามาใส่ในเกมยิงปืนได้ เอามาใส่ใน FPS ได้ สิ่งที่มันทำให้เราไม่อยากทำอ่ะ มันเป็นแค่เพราะว่าเราไม่อยากใส่ชั่วโมงลงไปเฉยๆ แล้วเราก็ไม่รู้เราจะได้อะไรกลับมาจากเกม FPS มันก็เลยทำให้เราปัดๆออกไปก่อน เพราะว่าเฮ้ย เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ จะทำทำไมอ่ะ เกมมันก็ไม่ได้สนุกอะไรอยู่แล้วแหละ เออ มันนึกถึงไอ้เนี่ยอะไรนะ ไอ้มีมใน Twitter อะครับว่าอะไรนะ he who never tastes grape call it sour ไอ้ไอ้อะไรนะ base dagger dagger merchant ไอ้ไอ้เอ่อพ่อค้าพ่อค้ามีดนะฮะ อันนั้นอ่ะก็โคตรชอบมีมนั้นเลยนะฮะ มันก็เหมือนเดียวกันอ่ะ ก็คือว่าเราแค่จริงๆเราไม่ชอบมันหรือว่าเราแค่ไม่อยากจะใช้เวลากับมัน นั่นคือคำถามที่เราต้องคิดนะฮะ Userbase แล้วเราก็ต้องมานั่งดูว่ามันเหมาะที่เราจะเข้าไปไหม เราเข้าไปแล้วได้ประโยชน์ไหม หรือว่าเข้าไปแล้วมันมันทำลายตัวเอง ซึ่งซาต้ามองว่าการที่ซาต้าเข้ามาเล่นเกม FPS เนี่ยมันไม่ใช่การทำลายตัวเองนะฮะ มันคือการที่เราเขาเรียกว่ามาทำความเข้าใจกับ genre ที่เราไม่เคยไปยุ่งกับมันด้วยนะครับผม แล้วก็บวกกับการฝึกฝนเอ่อเรื่องของเขาเรียกว่า motion sickness นะฮะ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยซาต้าก็ไม่ชอบเกมพวกนี้เพราะว่าซาต้ามี motion sickness ด้วย แต่ว่าซาต้าพยายามเล่นเกมอย่างเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อเกมบน วี อาร์ อย่างเงี้ยแว่นในแว่น วี อาร์ อย่างเงี้ยซาต้าลองไปเล่นเกมยิงปืนในแว่น วี อาร์ ที่มันต้องขยับไปมาไวๆอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งลูกตามันก็ขยับได้จริงๆมันฝึกฝนได้นะฮะแล้วเพิ่ม เอฟ โอ วี เพิ่ม Field of View ใกล้ๆหน่อยให้มันกว้างๆหน่อยอย่างเงี้ยก็ทำให้เราพอเล่นเกมพวกนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือหลายๆอย่างเราคิดว่าเราทำไม่ได้ physically แต่ว่าถ้าเราใส่เวลาลงไปกับมันจริงๆอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เราก็ทำได้นี่หว่า มันก็มันก็โอเคนี่หว่านะฮะ Userbase และอย่างต่อมาเนี่ยก็คือเกม FPS เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าฝึก primal instinct ของมนุษย์เราจริงๆนะ คือมันเป็น survival skill ที่มนุษย์เราเนี่ยใช้กันมาเป็นเวลายาวนานมากแล้วนะฮะ แล้วการกลับไปเล่นเกมพวกนี้เนี่ยมันคือการกลับไปหารากของเราในฐานะมนุษย์ยุคหินใน Userbase นะ ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นผลดีในในสิ่งที่เราเป็น แล้วก็ทำให้เราประมาทน้อยลงด้วยนะฮะ แล้วมันอีกอย่างนึงที่สำคัญมากคือเราไม่ควรจะปล่อยให้ instinct เป็น instinct ใช่ไหม instinct เนี่ยเป็นสิ่งที่คุมไม่ได้นะฮะ user base instinct เป็นสิ่งที่คุมไม่ได้ แต่ว่าถ้าเราเอา instinct นี้เนี่ยไปฝึกฝนนะครับผมไปลับคมมัน มันก็จะอัปเกรดจากความเป็นแค่ instinct ที่เชื่อถือไม่ได้ กลายมาเป็น skill นั่นเองนะฮะ user base ทั้งหมดนี้ที่พูดมานะฮะก็คือสิ่งที่ซาต้าได้มาจากการเข้าไปเล่นเกม FPS ด้วยความพยายามอย่างสูงสุด และด้วยความจริงจังและจริงใจกับตัวเกม แล้วก็คนที่เล่นเกมพวกนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับซาต้าแล้วเดือนนี้นะฮะซาต้าจะเล่นเกม FPS ไปยาวๆหน่อยนะครับผมว่าไม่ว่าจะเป็นพวกเอ่อ Halo หรือว่าเกม shooter อื่นๆด้วยนะครับ อย่าง Risk of Rain สอง หรือแม้แต่กระทั่ง Overwatch หรือว่าอะไรพวกนี้ซาต้าก็จะคงจะกลับไปเล่นอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมกลับไปดูกลับไปทำความเข้าใจกลับไปรู้สึกกับมันอีกสักหน่อยนะฮะ แล้วถ้าเกิดอยากจะดูว่าซาต้าโตขึ้นขนาดไหนนะครับผมก็สามารถมาดูกับซาต้าได้ใน stream ของซาต้านะฮะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ สาม สี่ outro เจอกันครับทุกคนสวัสดีครับ